สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วพาไปโรงเรียนแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปรับเฮงเจีย ไปรับเฮงเจียกัน โอเคค่ะ สักครู่นะคะ ขอ stop สตาร์ทรถแป๊บ เรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
เรียบร้อย มารับถึงที่ ไปต่อ <laughs> ได้ยัง
อ่ะ
เรียบร้อยยัง
โอเค
<laughs> ไปที่นี่ เราไปวับกันต่อที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ สวัสดีครับ กำลังจะเข้าแถวแล้ว <laughs> เออ <laughs> แป๊บแป๊บจอดกัน ทุลักทุเล <laughs> อ้วนเพื่อนบอกเข้าแถวแล้วมาช้าแล้ว ฮะ
อ้วนมาสาย ใช่ อ้วนมาสาย
ไหนได้ตังค์ยัง
ยัง
ยัง
มาสาย
<laughs>
สาวคิวก้าวกันใหญ่เลยโรงเรียนเนี่ย
อ้วนมาถึงโรงเรียนกิ๊กก๊ากกันใหญ่เลย
อ้วนมาสาย
อ่ะ ทำงาน
ครับ
ครับ
ไปก่อนแล้ว
ทำไง เข้าแถวเร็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 ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปลูก
ระวังเงินตกหาย
ขอบคุณค่ะ แน่
ไอ้เกียมาสาย
<laughs> ตอนนี้ได้เวลาเข้าแถวแล้วนะคะ ทำเป็นสอง สามเป็นสองจอ กล้องนี้ เครื่องนี้ ตอนนี้ก็ เด็กๆก็จะไปอยู่ที่อาคารทางนู้นนะคะทางนู้น เข้าแถวในอาคารนะคะ ไม่ได้แบบว่าเหมือนแต่ก่อนจะไปเข้าแถวตรงสนาม ทีนี้ผอ.เขาบอกมันแดดร้อนเนาะเด็กๆเข้าแถวแดดร้อน ก็เลยเปลี่ยนการเข้าแถวอยู่ใน ที่ร่มมาอยู่ใต้อาคารนะคะ ทำกิจกรรมอะไรที่อยู่ก็อยู่ใต้อาคารนะคะตอนนี้ ไป เด็กเข้าแถวแล้วได้เวลาออกแล้วไปหา ซื้อ กับข้าว อาหารแลงต่อเผื่อไว้ตอนเช้าได้ออกมาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปวาร์ปต่อนะคะ เพราะว่า เวลาขับรถไปถ่ายไปอ่ะมันจะมีแต่เสียงลมนะคะ หนูก็เลยจำเป็นต้องขอโทษแบบ ต้องตัดคลิปต้อง ตัดเสียงลมออกนะคะ เพื่อไม่ให้แบบ นกหูเนาะเสียงลมนะ ไปกันค่ะ ไปต่อเลยค่ะ กำลังชักธง บรรยากาศตอนเช้าร่มรื่นนะคะเนี่ยเย็นสบายมาก เย็นหนาว มาแล้วร้านค้าในหมู่บ้านนะคะนี่ เดี๋ยวสต็อปสักครู่นะคะ มาให้เห็นแล้วนะคะกับข้าววันนี้ ร้าน สักครู่นะคะ แดดส่องหน้า ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนี่ ได้ต้มแคบหมูแล้วก็ ผัก ไปต่อค่ะ ทีนี้ได้กับข้าวแล้ว เราดูตอนแรกอีกทีหนึ่งว่าเด็กๆจะอยากกินอะไรนะคะ หายเขาอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านนะคะ ว้าว มาถึงแล้วนะคะ แยกหน้าบ้าน แสงแยงตา <laughs> ไปค่ะ และแล้วก็มาถึง บ้านแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ในบ้าน เดี๋ยวเคลียร์ในร้านนะคะ ตอนนี้ มีเสียงลูกนกด้วย อยู่ตรงนี้ทำรัง ออกไปหลายคอกแล้ว เมื่อเช้า ลุกไม่ได้ หนาวมาก ว่าจะพามาถ่ายดูนก <laughs> ออกมาไม่ทัน นกไปก่อนแล้วนะคะ อากาศหนาว โอเคค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวหนูจะเคลียร์ในบ้านนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ